แล้วจ้ะฉันไปมาหมดแล้วจ้ะวงเวียนใหญ่รัตนโกสินทร์คลองหลอด จะเจอได้ไงก็แกรออยู่ชั้นบนสุด หนูไม่ใช่ซูเปอร์ วี ไอ พี จ้ะ ตัวแม่จะแคร์เพื่อ แต่ท่าน ชื่อแขกค่ะ อีดอกผู้ชายดีมากเลยคุณดูผู้หญิงดิหน้าเหมือนชื่อจังหวัดเลยอะประวัติศาสตร์
เอ๊ะตกมาตัวตัวไหม
มือก็ไม่ได้ล้วงกระเป๋านะ แม่หนูทำลายไม่ได้หรอกมันเหมือนการรังแกกันมากกว่า
หน้าตาสวยเยอะเลย
นี่ขนาดทำจมูกมาแปดสิบบาทยังไม่มีความงามขึ้นมาเลยฉันไม่เคยพาดพิงถึงจังหวัดเธอนะเธออย่ามาพาดพิงถึงจังหวัดนครปฐมฉันก็แล้วกัน เพราะว่าลูกสาวที่ฉันมีแต่คนสวยๆจ้า เขาเป็นเมืองพี่เมืองน้องกับราชบุรีจ้า ว่าไงครับ
นครปฐมนี่ผู้ชายไปไหนก็แขกหมดเลยใช่ไหม
อะไรนะบุรีแล้วไงเป็นตุนแล้วไงอ่ะ เป็นตุนก็ไม่แปลกมาทำแดกตลอดปะ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ pp food story นะครับที่นี่คืองานมรดกโลกนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผมไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ต้องมาติดกับอยู่ตรงนี้นะร้านเจ้แขกแหกปากนะครับโอ้การจราจรนี่ติดขัดหนาแน่นกันขนาดนี้เลยครับทุกท่านนะครับ โอ้นี่ก็ขนกล่องกันมานี่หลังร้านกันมาไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวนะครับ คิวนี่เป็นหลายร้อยคิวแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าคิวจะรอไปถึงเช้าหรือเปล่าคิวสุดท้ายนะครับ เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศบางสิ่งบางอย่างนะครับ เท่าที่ได้นะครับ ไปฝากทุกคนนะครับอัปเดตร้านเจ๊แขกแหกปากนะว่าจะแหกขนาดไหนวันนี้รู้สึกว่าจะแหกปากไม่ออกแล้วนะครับ
วันจ้า อะไรนะ
แต่พี่ยังเต้นตรงนี้ก็
ตอนแหล เด็กเขาไม่กลัวหรอกถ้าคนอื่นไม่ยุแยงตะแคงรั่ว เด็กเขารู้ว่าอะไรสมควรพูดอะไรสมควรไม่พูด
ให้เจ๊ด่าไหมให้เจ๊ด่าอีกขึ้นไหม
อีคิวด่าไม่ได้จริง แต่ถ้าแม่อีคิวอะไม่แน่อะไรกันเลยกูงงงง คนเยอะแทบตายอีดอกทอง ไม่มากับเมียจ้ะ
มาคนเดียวครับ
ข้างหลังค่ะ พี่หลอกใครก็หลอกได้หลอกหนูไม่ได้หรอกค่ะ ก็แล้วแต่พี่จ้ะ
มีแต่แฟน มีแต่แฟน
โนจ้ะ
โนก็โน
ขอให้รักกันนานๆเนาะขอให้รักกับพี่คนนี้เหมือนรักกับอีรักอีกอีกคนนั้นก็แล้วกัน
อืม
กินกินใครขอมันม่วงให้พี่
แหม ตามมาตั้งแต่นครปฐมไม่ได้กิน
ถามจริง
จริง
ขอเรื่องจริงค่ะ
จริงโอ้โหวันนั้นไป
ที่นี่เมืองเก่าแก่นะคะพี่ใครโกหกหนูขอให้ตายอย่างทรมานค่ะ
โอ้ยของตายเลยอ่ะ
เรื่องจริงหนูบอกเลยถ้าหนูอยู่ในสิบเอ็ดคนบนรถตู้หนูคือ
จริง ตายก่อน
บุรี ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้วายชนทั้งสิบเอ็ดคนด้วยนะครับพี่อันนี้จากใจเลยนะ คนเรารู้ทุกวันนะครับวันเกิดรู้แต่ไม่รู้วันตายอย่างเดียวค่ะ แต่ถ้าใครไม่ดีขอให้ตายทรมานไปเถอะค่ะ กูขอแก่ตายยังมีคุณภาพค่ะ ขอให้ชราไปแบบดี มีคนสวย
หนึ่งสองสาม นั่น มันยังไม่จับเลยขออีกที
เหมือนว่างนะกูเนี่ยเหมือนว่าง มาทำตัวว่างมากเก็บทอง
โอเคโอ้โห ภาพนี้แน่นมากต้องลงแล้ว
มันที่มันแคบไป
ต้องมาถูกเนาะ
มัน มันไม่น่ามีตรงกลางแต่มันก็ไม่มีไม่ได้เดี๋ยวเขาด่า
เฮ้ยไม่ใช่ โอ้ขอบคุณมากครับ
เมีย
ไม่ใช่เมียแฟน แต่ตัวยิ่ง
ยังไม่เคยได้กันเลยอะ
ยังเลยดูดิช่วยตัวเองตลอดเลยดูแบบมือด้านหมดแล้ว
อะไรนะ มือด้านว่านิ้วสั้นสั้น
อายเขาไหมแต่ไม่เป็นไรของจริง
นิ้วยาวจ้า
ใหญ่ด้วย
ของมันแน่จ้าทำไมล่ะ ปีหน้าจะไปผ่าออกแล้ว
จะพาให้ผม
หรือจะบ้าหรือจะมาขอกันง่ายๆ
เอ้าก็ดีกว่าทิ้งเนาะ ซื้อต่อไปละ
ไม่เอาพี่อายเขาหนอนตาเขียว ที่ ท่านใดนะร้านจุกจิกมันจะหยิกอีกค่ะนะคะ
เนี่ยครับขอบัตรคิวหน่อยครับ
อยุธยาได้แค่นี้เหรอ เสี ใจเนื้อฉันมาจากนครปฐมจ้า คำขวัญเขาก็บ่งบอกว่าลูกสาวสวยจ้า อยุธยามีแต่หน้าประวัติศาสตร์
ตบปาก
นะ
หน้าตบปาก
ก็มาสิ แม่แต่คือเรื่องจริงอยุธยาก็คือมีแต่ผู้หญิงคือหน้าประวัติศาสตร์มาผู้ชายดีนะแต่ผู้หญิงดูไม่ได้เลย หนูทำงานอยู่แกนซอยห้าแม่เชื่อไหมเวลาผู้ชายไปหนูตื่นเต้นตลอด อะไรนะ เธอรู้ได้ยังไงอ่ะ แล้วแต่นะปนัดดาเทศกิจก็ร้องเรียนให้ออกได้นะเธอหรืออยากจะไปออกโหนกระแส ป้าเธอไปได้นะ อะไรอ่ะ เธอไม่เจอฉันหรอกฉันย้ายแล้วจ้ะ ต้องย้ายออก สองร้อยห้าครับเอากี่กล่องครับ นี่เบอร์อะไร ก็ไม่มีอะไร ได้ครับที่ไปซื้อบาท ตอนแรกไม่ได้มา เดี๋ยวให้กูไปตายกูบอกได้เลย แบบนี้จ้ากำลังแพ้กำลังแพ้ค่ะ แม่หนูไม่ให้คุยกับคนตอแหลค่ะ ทำไมอ่ะก็เธอ ยิ้มได้ทุกกล้องแต่ถ้ามันไม่ก็ต้องหยุดยิ้ม ขอบคุณมากครับ ขยับให้น้องหนูเดินหน่อยนะครับน้องหนูน้ำหนักสามขีดนะครับพี่ เนี่ยยิ้มจะบอกผู้ชายค่ะร้านเนี้ยเขาเป็นหาอะไรก็ไม่รู้ สามสิบสี่เดียว สามเอง ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะ เป็นผู้ชายจ้า ลูกค้าใจเย็นๆนะครับผมเกรงใจมากเลยอ่ะจริงๆนะ ที่มาคำว่า กินรอบวง ระวังกระเด็นนะจ๊ะ ใส่ไม่ได้ครับร้อน ตอนแรกจะใส่แต่วันแรกครับพี่แต่ ถ้าหนูยืนเฉยๆถ่ายรูปก็หนูใส่แต่ถ้าหนูถ่ายด้วยหนูใส่ไม่ได้แล้วแม่ นี่ก็ล้อเสาเป็นหมาล้อจันไปแล้วเนี่ย
สองร้อยแปดสองร้อยเก้าค่ะสองร้อยสิบค่ะ
สองร้อยแปดสองร้อยเก้าสองร้อยสิบครับเบอร์อะไรครับ ให้พี่ดูเองว่าอะไรมันคืออะไร
สองร้อยสิบเอ็ดสองร้อยสิบสองค่ะสองร้อยสิบสาม
สองร้อยสิบสามครับสองร้อยสิบสี่ครับ สอง หัวเขาแต่เราเกิด
สองร้อยสิบห้าค่ะสองร้อยสิบหกค่ะ คิวก้อนสองร้อยยี่สิบมีไหมคะ
ใครถือก่อนสองร้อยยี่สิบครับ สองสองหนึ่งจ้า เดินมาได้เลยนะครับพี่ ลูกค้าท่านใดถือก่อนเบอร์สองร้อยยี่สิบเดินมาได้เลยจ้า อะไรนะ เขาเรียกว่าความเซ็กซี่จน เขาจะได้รู้ว่ากูเนี่ยอะไรนะ อะไร อะไรนะ ขออีกรอบไม่เข้าใจจริง พี่ว่าพอนมก่อนไหมลูก จะมาเคาะผักเข่าให้ขึ้นเท่ากูอ่ะเคาะนมให้ใหญ่เท่าเพื่อนก่อนดีกว่า แล้วแต่
ได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่เสี
พี่ครับพี่ครับขอบคุณนะ ถ่ายรูปกับหนูนะครับ สองร้อยสิบครับ สองสองหนึ่งสอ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 งสามจ้าเชิญเลยครับไปมาหมดแล้วจ้ะวงเวียนใหญ่รัตนโกสินทร์คลองหลอด จะเจอได้ไงก็แกรออยู่ชั้นบนสุด หนูไม่ใช่ซูเปอร์ วี ไอ พี จ้ะ ตัวแม่จะแคร์เพื่อ แต่ท่าน ชื่อแขกค่ะ อีดอกผู้ชายดีมากเลยคุณดูผู้หญิงดิหน้าเหมือนชื่อจังหวัดเลยอะประวัติศาสตร์
ตกมาตัวตัวไหม
มือก็ไม่ได้ล้วงกระเป๋านะ แม่หนูทำลายไม่ได้หรอกมันเหมือนการรังแกกันมากกว่า
หน้าตาสวยเยอะเลย
นี่ขนาดทำจมูกมาแปดสิบบาทยังไม่มีความงามมาพาดพิงถึงจังหวัดนครปฐมก็แล้วกัน เพราะว่าลูกสาวที่นั่นมีแต่คนสวยๆจ้า เขาเป็นเมืองพี่เมืองน้องกับราชบุรีจ้า ว่าไงครับ
นครปฐมนี่กลายเป็นเหมือนแขกหมดเลยใช่ไหม
อะไรนะบุรีแล้วไงเป็นตุนแล้วไงอ่ะ เป็นตุนก็ไม่แปลกมาทำแดกตลอดปะ โอ้ป้าเขาเป็นอะไรอ่ะ
ก็เหมือนเดิมว่าสาวอยุธยาหน้าโบราณไง
เป็นบางคน
เอาตัวรอดเก่งว่ะ
แต่ก็ร้อยหนึ่งอะแปดสิบคนนะคือโบราณแน่นอน ถามว่าสวยไหมอะหรอ ไม่รู้ว่ามองผู้หญิงสวยไม่เป็น จริงๆมันมันมันรู้สึกแบบขนลุกตลอดเวลาเวลาชมผู้หญิงสวยกูขนลุกตลอด น่ารักอะคือตัวแหละในใจไง ว่าไงครับ เนี่ยกูวิ่งเต้าแพะแล้ว คุณแม่เบอร์อะไรครับ
สองแปดสอง
ของคุณแม่เบอร์อะไร คุณแม่เบอร์อะไรครับ
สองเจ็ดอะไรไม่รู้
รอหนูสักครู่นะครับคุณแม่ครับดีจ้ะ ลูกค้าครับระวังนะครับ ยังไม่ได้เลยครับพี่ ได้แต่ว่ามันยังไม่โอเคเท่าไหร่ เชิญเลยครับพี่เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ พร้อมแล้วเรียกกันแล้วกันนะครับ
เจ๊แขกหันมาหน่อย ยิ้มหวานๆค่ะ เอา
ว่าเดี๋ยวเขาก็ให้กูไปตายเชื่อผม